อือหือเนี่ยแหละของจริง
ตอดดังเปิดเลยอ่ะ
เออ หนูปังพุยบอยเซลลี่อ่ะ
เอาละโอ้
โอ้ทำปากจู
บอยเซลลี่อ่ะปังพุยอ่ะ
ไม่ได้จูทำปากเหาะ
เออบอยเซลบอยลี่อ่ะ ฮะ
ดังปูดเลย
ฮะ
Winnie เอ้ย
ไอ้ยาหอมปังพุยใช่ หนูปังพุยเหรอบอยเซลบอยลี่อ่ะ
เอ้ยดูแล้วมองเห็นแล้วนะเริ่มมอง
อ้อยบอย
เห็นอากงเหรอลูก
เห็นแล้ว
ปังพุยออยเซลบอยลี่บอย
มองกงค่ะ
ไอ้ยาหนูปังพุยเซลลี่อ่ะ
มองกงเนี่ยจำเสียงได้ อ้าว
ไอเซลลี่บอย
มองจำหน้ากงไว้
จะเอะ
จมูกลั่นนะดูเลย
อืม
จมูก บีบอย่าให้ล้านเนี่ยบีบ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 
อย่าไปไอ้พวกนี้โอ้ยอย่าไปอย่าทำ
Winnie ขา
ไอ้ยาหนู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  หนูปัง
ต้องคอยบีบลงไปเพราะจมูกเขาบานเกินไป
หนูหนูปังพุยเสียวลี่อ่ะไอ้อย่าไปบีบไม่
<laughs> ดีดจมูกลูก
โอ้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  ตกใจ
มองมอง
ดูคางคางเนี่ย
แล้วหนูอ่ะเออ
มองกงกง